สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็อยู่กันใน Monster Hunter Wilds นั่นเองนะ เกมที่เอ่อทำคนหยุดงานครึ่งประเทศนะ ก็ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อมา กึ่งบ่นกึ่ง Review แล้วกันนะ อืม ก็ หลักๆเนี่ยเอาจริงๆผมคิดอยู่นานนะว่าจะพูดถึงอะไรดี เพราะว่า ทุกคนน่าจะได้เล่นเกมนี้กันไปแล้วเนาะ หลักๆก็เอาอย่างแรกก่อนเลยก็คือเรื่อง performance ที่ทุกคนน่าจะพูดถึงกันเยอะที่สุดนะว่า performance มันไม่ค่อยดี ซึ่งก็ก็ใช่ครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่าคอมผมกากนะ เออ ก็ใครสงสัยคอมกากขนาดไหนก็ลองไปดูใน description นะ ผมได้ว่าใส่สเปคคอมผมคร่าวๆเอาไว้เนาะ ก็ประมาณนี้ ซึ่ง มันก็เก่าแล้ว คอมมันเก่าแล้ว เออ หลักๆเลยก็การ์ดจอครับ การ์ดจอมันเก่ามาก ก็เลยทำให้มันรันไม่ได้อะไรเยอะแยะเนาะ แต่มันก็ สามสิบ เฟรม ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหาการเล่น สามสิบ เฟรมนะ ซึ่งมันก็ สามสิบ เฟรมแทบตลอด แต่ก็ยังมีตกบ้าง มันมีช่วงกระชากขึ้นขึ้นลงลงรัวๆครับ มันก็เลยทำให้มีจังหวะไอ้นี่บ้างนะ แต่ผมไม่อยากพูดมาก เพราะว่าคอมผมกากด้วย แต่ว่าโดยรวมผมก็คิดว่าเขาน่าจะ optimize ได้ ดีกว่านี้แล้วกัน คิดว่ามันควรจะ optimize ได้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับ อืม อืม หลักๆอะประมาณนั้น หลักๆก็คือคิดว่าเขาน่าจะ optimize ได้ดีกว่านี้ อืม ถ้านะตอนเนี้ยสำหรับใครที่คอมไม่ได้แรงมากเนี่ย ก็ เอ่อ <laughs> ก็ยังไม่ไม่อยากแนะนำอ่ะ เออ คืออยากให้ทุกคนได้เล่นนะ เพราะเกมแม่งเขาสนุกเลย สนุกมากๆเลย แต่ว่าก็ไม่อยากแนะนำให้มากระตุก ให้มาเออแบบว่าหน่วงหน่วงกันอะไรเงี้ย เออ บางคนเล่น สามสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้ ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ คือมันไม่ได้ สามสิบ ตลอดแบบแท้ แท้ตลอดด้วยครับ มันมีช่วงที่ตกหนักมากๆอยู่ก็มีนะ อืม คือถ้าใครอยากเห็น gameplay ตอนเล่นจริงๆก็ไปดูใน live ได้เนาะ เออ ไปดูกดดูคร่าวๆได้ ผมมี live เอาไว้แล้ว ก็เล่นไปหลายชั่วโมงครับ เล่นไปรวมๆประมาณ สามสิบ ชั่วโมงได้แล้วมั้ง สามสิบ เกือบ สี่สิบ ชั่วโมงได้แล้วมั้ง ก็หลักๆอ่ะ ด้าน performance ผมก็ประมาณนี้ ไม่มีความเห็นอะไรมาก แต่หน่วงไหม หน่วงจริงครับ หน่วงมาก <laughs> อืม หลายๆแมป เอฟ พี เอส ไม่ควรตกแต่ก็ตกอะไรเงี้ย เอ่อ คือภาพที่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้ดีมากด้วย อืม presentation มันประมาณนั้น อ่ะ มาเข้าสู่ ด้านเนื้อเรื่องกัน เนื้อเรื่องของเกมเนี่ย ภาคเนี้ยค่อนข้างตั้งใจทำเนื้อเรื่องเลยเนาะ อืม หลายคนน่าจะรู้ว่ามอนฮันปกติเนื้อเรื่องมันแบบว่า เอ่อ <laughs> เนื้อเรื่องมันแบบวอตอะ คือคนที่เล่นภาคเนี้ยบางคนเขาอาจจะมาพูดว่า เฮ้ย นี่คือตั้งใจทำเนื้อเรื่องแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เออ บางคนอาจจะคิดนะ อันนี้คือตั้งใจแล้วเหรอ อืม แต่ว่า คุณ ถ้าคุณได้เล่นมอนฮันภาคเก่าๆคุณจะรู้ว่า <laughs> โอ้ภาคนี้คือตั้งถามว่าตั้งใจทำเนื้อเรื่องแล้วเหรอคือใช่ตั้งใจแล้ว เพราะว่ามอนฮันภาคเก่าเนื้อเรื่องแม่งสุดจัดอะคือแบบว่า เอ่อมีตัวมีไอ้นั่นมาโจมตี map ทะเลทรายช่วยไปช่วยไปจัดการหน่อยเราก็ไปล่าปึ๊บปึ๊บ มีไอ้นั่นโจมตี map ป่าก็ไปล่า มีไอ้นั่นโจมตี map เราก็ไปล่าทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆจนไปถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วก็บอกว่าอ๋อที่สัตว์มัน อ่าที่พวก monster มันออกมาอาละวาดขนาดนี้เพราะว่ามันหนีลงมาจากเขาบนเขาอ่ะมันมี monster ดุร้ายอยู่เราก็เลยขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปเจอ Elder ประจำภาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตี Elder ตัวท้ายตึ้งจบเนื้อเรื่อง <laughs> เนี่ยเนื้อเรื่องมอนฮันภาคเก่าๆมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นภาคเนี้ย ก็ใช้คำว่ามีแกนเนื้อเรื่องที่ที่ดีแล้วจริงๆก็คือ World อ่ะมันก็กันก็มีเนื้อเรื่องระดับหนึ่งแล้วแต่ภาคเนี้ยเนื้อเรื่องดีกว่า World นะแต่ว่าถามว่ามัน best เมื่อเทียบกับเกมอื่นไหมไม่เลย อืมมันเป็นเนื้อเรื่องกากๆสำหรับเกมอื่นแต่ถ้าเทียบกับมอนฮันกันเองมันเป็นเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดที่มอนฮันมันเคยมีแล้วต้องบอกอย่างนี้เออถ้าเทียบกับมอนฮันกันเองนี่คือเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดที่มอนฮันเคยมีมาแล้วอ่ะเออคุณต้องคิดเอาแล้วกันว่าภาคเก่าๆมันเนื้อเรื่องมันต้อง สุดจัดขนาดไหนอ่ะเออแต่เพราะว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องมันมันมันแค่นี้จริงๆนะมันไม่มีอะไรแล้วขนาดแค่นี้ก็คือดีที่สุดที่มอนฮันเคยมีแล้วอ่ะเออแต่ถามว่าพอเทียบกับเกมอื่นแล้วเป็นยังไงมันเป็นเนื้อเรื่องกากๆของเกมอื่นนะครับมีไอเด็กนาทาแบบโลกสวยมาคอยแบบว่าเฮ้ยเด็กนี่แม่งหาเรื่องชิบหายอะไรเงี้ยอืมนั่นก็อย่าอะไรมากครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนเล่นมอนฮันเขาไม่ค่อยสนเนื้อเรื่องกันหรอกแต่ภาคนี้เห็นเขาทำตั้งใจทำเนื้อเรื่องมาก็ดูซะหน่อยก็เออก็ก็ดีฉากมอนสู้กันฉากอะไรมันก็เท่ดีครับอืมก็เล่าเนื้อเรื่องได้โอเคแล้วสำหรับมอนฮันน่ะ เพราะว่ามันก็หาเหตุผลให้เราไปล่าไอ้นั่นอย่างชอบล่าไอ้นั่นไอ้นี่อย่างชอบทำอ่ะมันก็ ก็ไม่รู้ มัน มันไม่รู้อะไรมากอะเนาะเออไม่รู้จะเอาอะไรมากมันก็เลยประมาณนี้แหละ นะด้านเนื้อเรื่องก็น่าจะประมาณนี้ <laughs> ก็คือถ้าเทียบกับเกมอื่นมันเป็นแค่เนื้อเรื่องกากๆครับแต่ถ้าเทียบกับมอนฮันกันเองเนี่ยดีที่สุดที่มอนฮันเคยมีเนื้อเรื่องมาแล้วเศร้าวะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ส่วนในด้าน gameplay เนี่ยภาคนี้ทำได้สนุกมากๆครับ gameplay การต่อสู้อ่ะภาคนี้สนุกมากๆสนุกมากๆเลยเป็นอะไรที่ เจ๋งมากนะอ่าถ้าอย่างเพราะว่าผมเนี่ยเล่นจนจบเนื้อเรื่องแล้วก็ เคลียร์ เคลียร์ end game แล้วต้องบอกว่ามันก็คือเข้าสู่ช่วงแบบ end game แท้จริงแล้วก็คือบิวบิวชุด end game ดัมเพิ่ม damage แล้วอ่ะมันมันมันถึงจุดนั้นแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนี้ มันมันมันถึงได้แค่นี้เนาะอืม เลย gameplay รวมๆอ่ะเออสนุกจริง แต่อย่างที่บอกครับว่า มัน ยังไงดีอะ มัน คือผมรู้สึกนะเอาแล้วกันเอาเป็นว่าผมรู้สึกแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่า monster เนี่ย มันไม่ได้เยอะมากเนาะผมรู้สึกว่า monster มันไม่ได้เยอะมากภาคเนี้ย อืมมันอาจจะเป็นที่ผมรู้สึกเองนะ แต่ผมรู้สึก monster ไม่ได้เยอะมาก แล้ว พอเล่น end game มันไม่มี monster อะไร เพิ่มเยอะแยะมากมายนะ มันก็ล่าตัวที่เราล่าในเนื้อเรื่องนั่นแหละ อืม เราจะบอกว่าต้อง spoil นิดนึงไหมเออ ต้องบอกว่าหลังจากนี้มันจะเป็น spoil นะ หลังจากนี้มันจะเป็น spoil ว่าอะไรยังไง content end game นะ คือหลักๆอ่ะ content end game ของเกมเนี่ยมันก็คือเหมือนภาค World นั่นแหละ ฟาร์มเพชร ฟาร์มมอนนะนะ ประเด็นก็คือในระบบการบิวของภาคเนี่ย อ่า เพชรอ่ะมันจะแบ่งเป็นสอง type ก็คือ ของเอ่อเพชรใส่เกราะกับเพชรใส่ดาบ ซึ่งเพชรใส่ดาบเนี่ย มันก็จะใส่ได้แค่ดาบครับ ซึ่งมันมันนับแค่อาวุธที่เราถือนะ ประเด็นก็คือไอ้เพชรใส่ดาบเนี่ย มันมีมันมันมันมีช่องอยู่แค่สามช่อง มากที่สุดก็คือเป็นรูใหญ่สามช่อง มันก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่เพชรได้แบบอลังการงานสร้างเหมือนภาค World นะ ถ้าใครเล่นภาค World มานะ คือระบบเพชรระบบ skill มันจะคล้ายกับภาค Rise ที่คุณไม่ได้มีช่องใส่เยอะแยะขนาดนั้นน่ะ เออ คุณไม่ได้มีช่องช่องใส่เยอะแยะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องไอ้นี่นิดนึงคุณต้องบริหารเลือกไอ้นี่ให้ดี คือตอนแรกๆเราอาจจะไม่ได้มี skill อะไรเยอะแยะ แต่เดี๋ยวก็มีครับ skill อ่ะ เออปล่อยฟาร์มเรื่อยๆเดี๋ยวก็มี แต่มันก็อืมมันก็ฟาร์มยากนิดนึงอ่ะ เออ ต้องฟาร์มเรื่อยๆอ่ะ ฟาร์มไปเรื่อยๆจริงๆ คือช่วงนี้ก็คือฟาร์มเพชรเก็บไว้ก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าชุดอ่ะที่บิวได้มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ ในช่วงชุด end game มันไม่เยอะจริงๆ ชุด end game มันมันแบบมันมีชุดสองชุดเองอ่ะ เออ ก็ไปเลือกสรรเอาอะไรเงี้ย แล้วก็ฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มไปเรื่อยๆ ส่วน อืม ส่วนนั่นอย่างที่บอกอะบิวของภาคเนี่ยมันเลยไม่ได้อาจจะไม่ได้หลากหลายมาก เพราะว่าชุดมันค่อนข้างที่จะ fix ครับ แล้วตัวชุดเนี่ย มันก็จะมีเซตของชุดใช่ไหมมีแบบ skill set อะ skill set อะของชุดอะเนี่ยอย่าง skill เนี้ย มัน requirement ชุดถึงสี่ชิ้นอะมันทำให้ combo อะเขาเรียกอะไรมันทำให้ combo หรือว่าการจัดเซตอะมันมันยากครับ ถ้าคุณอยากจะได้ skill set อะแม่งยังไงคุณก็ต้องใส่ชิ้นนั้นๆสี่ชิ้นอะมันมันมันไม่ mix เหมือนภาค World เออผมพยายามเทียบกับภาค World เพราะหลายคนได้เล่นภาค World แต่หลายคนไม่ได้เล่นภาค Rise คือระบบมันคล้ายๆภาค Rise ครับที่แบบว่า เออคุณก็ใส่แต่ชุดของตัวนั้นๆ เพื่อให้มันครบเซตอะไรเงี้ย แต่ของภาค World เราจะเน้น mix แบบ mix ชิบหายวายป่วงเลยเนาะ เพราะว่าเราจะเอา skill ให้มากที่สุด แต่ว่าภาคเนี่ยเอ่อรูมันไม่ได้เยอะ skill มันไม่ได้นี่ แล้วหลายๆ skill มันก็มีการปรับไปแล้วตั้งแต่ตอนภาค Rise เนาะมันจะไม่เหมือนภาค World ที่แบบว่าเราจะมีหลายๆ skill เยอะๆอะไรเงี้ยภาคนี้ก็ไม่เยอะ skill โจมตีเนี่ยก็มีอยู่แค่สามช่อง สมมุติว่าคุณอยากใส่ Attack อย่างเงี้ยคุณก็ต้องเนี่ยคุณมี Attack หนึ่งแต่ว่า skill Attack อ่ะมันมันมีห้าเลเวลอ่ะสมมติ skill Attack มีห้าเลเวลคุณจะใส่ยังไงให้ห้าเลเวลอ่ะถ้าคุณไม่ได้เพชรเลเวลสามที่ให้ Attack มาเริ่มต้นตั้งเริ่มต้นสามตั้งแต่แรกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ไงก็คือมันเขา fix เอาไว้แล้วว่าไม่ให้มันแบบดัน damage หรือว่าดัน skill ไปแบบสุดสุดสุดหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยเนี่ยของผมก็ skill ยังขาดขาดกันเกินอยู่เลย มีแต่ skill ที่ได้จากเซตอะครับที่ค่อนข้างที่จะครบนะมีแต่ skill ที่ได้จากเซตที่ค่อนข้างครบ อืมก็อย่างที่บอกแหล้วครับ มันประมาณนี้ มันประมาณนี้มันประมาณนี้ เพราะว่าไอ้ skill ที่เป็นรูปดาบ skill สายโจมตีเนี่ย มันก็จะไปใส่เกราะไม่ได้ ส่วนเกราะเนี่ยก็จะมาใส่ที่ดาบไม่ได้เหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยอ่า skill เกี่ยวกับโจมตีอ่ะมันเลยถูก fix อยู่ครับ อย่างผมเล่นดาบใหญ่อ่ะดาบใหญ่ skill ที่แทบจะขาดไม่ได้เลยคือโฟกัสนะครับ ก็คือ skill ชาร์จฟัน มันแทบจะขาดไม่ได้เลย เพราะงั้นเนี่ย ถ้าอาวุธมันไม่ได้ติด skill โฟกัสมาตั้งแต่แรกอ่ะ อ่า คุณเนี่ยอ่าสมมติอาวุธไหนดีวะอันเนี้ยสมมติดาบลาเทียนเนี่ยมันไม่ได้ติด skill โฟกัสมาตั้งแต่แรก ผมอยากได้ skill โฟกัส ผมก็ต้องติดเพชรโฟกัสที่เป็นเพชรสายโจมตีให้กับอาวุธ เท่ากับว่าอาวุธชิ้นเนี้ยก็จะไม่มีช่องใส่อย่างอื่นเลย ถ้าผมอยากได้โฟกัสเวลสามนะ อาวุธชิ้นนี้จะไม่มีช่องใส่ skill อย่างอื่นเลย ประมาณนั้นครับมันมันเหมือนมัน fix เขา nerf ไปในตัวเขา fix ไว้แล้ว มันก็เลย คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าบิวมันไม่ได้หลากหลายขนาดนั้น พอมันทำแบบเนี้ยบิวมันเลยไม่ได้หลากหลายขนาดนั้น คือผมไม่รู้ว่าตอนที่แบบว่าคนที่เขาแบบโปรโปรโปรแล้วบิวออกมาเนี่ยมันจะมันจะ advance ขนาดไหนนะ แต่ณตอนนี้เท่าที่ผมคิดบิวออกอะ่ะ มันไม่ได้หลากหลายมากอะ่ะ เพราะว่าเราเราพึ่ง skill ที่มันมีอยู่อย่างผมเนี่ยณตอนเนี้ยอ่ามันก็ไม่ได้มี skill อะไรเยอะนะ อย่างตอนนี้ผมใช้ Gambit กับเอ่อ Handicraft Gambit คือเอ่อ Punishing Door ที่จะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม stun นะ ตอนชักออกมา ซึ่งจะใช้ชักคีก็ได้นะ แต่ว่า เออก็มันมันต้องคอยเก็บอาวุธเรื่อยๆนะเออมันน่ารำคาญอ่ะอืมแล้วก็เพิ่มคีไปเนี่ยที่เหลือก็ใส่เพิ่มคีแค่นั้นเอง ซึ่งผมจะใส่เป็นเอ่อคี damage ก็ได้นะ แต่มันก็นั่นแหละครับ มันมัน มันแบบว่ามันใส่อะไรไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอย่างเนี่ยคี boost อย่างเงี้ยคี boost มีห้าเลเวลอะครับ จากภาค World นี่มีแค่สามเลเวลภาคนี้มีห้าเลเวลจะใส่ยังไงให้ห้าเลเวล get ใช่ไหมมันมันต้องฟาร์มเพชรมาเยอะๆอ่าฟาร์มเพชรมาเยอะก็จริงแต่สมมติว่าคุณเน้นคีไปเลยก็ใส่อันนี้ เนี่ยในช่องอาวุธเนี่ยใส่คริหมดเลย ก็กลายเป็นว่าคุณก็จะไม่มี skill อย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้าง fix ครับว่าคุณจะมีอะไรได้บ้างนะ skill สายโจมตี skill สายเกราะเนี่ยก็เหมือนกัน คือคุณจะมี skill ได้หลากหลายกว่าก็จริง skill สายเกราะเนี่ยอาจจะมี skill ได้หลากหลายกว่าก็จริง แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมี skill เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราอยากได้ skill เยอะครับ เวลาเล่นน่ะ ถ้าคนติดเล่นภาค World มาจะรู้เลยว่าเราจะอยากได้ skill เยอะแยะไปหมดนะเอาอย่างแบบแค่เอาอย่างแค่ skill โจมตีเนี่ย ผมจะอยากได้พวกแบบ Agitator เอ่ออะไรนะ Weakness Exploit Agitator Crit Rate Crit Boost Attack Up Focus เนี่ยอยากได้หมดเลย แต่ว่ามันยังไงมันก็ไม่มีทางพอครับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้ ช่องมันมีแค่นี้ยังไงก็ไม่พอครับ อืมยังไงก็ไม่พอผมบอกเลย อืมยังไงก็ไม่พอ นอกจากว่าคุณจะทำอาวุธเอ่ออาวุธ end game ของมันนะนะที่เป็นอาวุธโบราณอ่ะเออแล้วเรามาตีขึ้นมาแล้วก็ทำ stat แบบที่อยากได้เออก็เน้นคริไป เน้นคริเน้นคมเน้นอะไรก็ต้องไปฟาร์มของมาตีบวกเนาะอืมก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องบิวที่ผมมองว่าผมคิดไม่ออกเองละกันนะว่าจะทำให้มันแบบ advance หลากหลายยังไง ก็นึกไม่ออกเพราะว่าเซตมันก็ไม่ได้มีเยอะ ต้องบอกว่า end game ณตอนเนี้ยมันมันยังไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับผมแล้วกัน อืมแบบ end game แบบท้ายสุดนะ ช่วงที่จบเนื้อเรื่องมาใหม่ๆ แล้วเราไต่ เอช อาร์ ไปมันก็สนุกดีครับ มันก็สนุกดี แต่พอถึงจุดสุดท้ายแล้วที่คุณต้องฟาร์มมาบิวตัว ผมมองว่ามันไม่ได้หลากหลายมาก เพราะมันมีอยู่มันมีอยู่สองเซตเอง ไอ้ตู้ตามจริงนะมันชุดอะมันมีอยู่แค่สองเซตเอง แล้วมันก็ไม่ได้ skill มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะเออแล้วช่องมันก็ไม่มีอะไรเยอะ เราไม่รู้จะมันบิวไป ไม่ได้หลายทางขนาดนั้นอะเพราะสุดท้ายแล้วคนก็จะพยายามรีด damage ให้มากที่สุด มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะเหมือนกับภาค World ที่เซตมันไม่ได้หลากหลายมากอะเนาะอืมต้องบอกว่าภาค World จริงๆมันหลากหลายนะเพราะมันบิวได้หลายทางกว่าอืมแต่ว่าวิธีเล่นน่ะตัว gameplay มันไม่ได้หลากหลายเท่าภาคเนี้ย gameplay มันหลากหลายกว่า แต่ว่าตัวบิวมันไม่ได้หลากหลายเท่าเนาะเขาพยายามจะกดเราเพื่อไม่ให้เรามี skill เยอะๆเอาไว้อะประมาณนั้นแหละบิวมันเลยจะครึ่งๆกลางๆกว่านิดนึงอืมน่าจะประมาณนี้แหละในชุในคอนเทนต์ end game ในเนื้อเรื่องอ่ะที่อยากจะบ่นนะก็น่าจะเป็นเรื่องพวกนี้แหละ ที่ผมมองว่ามันนิดนึงแหละคือมันคล้ายกับภาค Rise เว้ยถ้าเล่นภาค Rise มาจะจะรู้ว่าระบบมันเป็นแบบนี้แบบนี้เลย แต่ภาค Rise มันจะมีสุ่มสร้อยอีก ซึ่งภาคนี้ผมยังไม่เจอนะ สุ่มอ่ะมีแต่อัปเกรดสร้อยเออซึ่งไอ้สุ่มสร้อยนี่ก็กำหมัดครับ สุ่มสร้อยของภาค Rise นี่กำหมัดมาก ผมบอกเลยว่ากำหมัดมากมัน มันดีถ้าภาคนี้ไม่มีก็ดีแล้ว ซึ่งผมคิดว่าไม่มีนะ ผมเล่นมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีนะ มีแต่เออสุ่มเพชรเออสุ่มเพชรดีกว่าครับอืมเชื่อผมเถอะสุ่มสร้อยมันโหดร้ายมาก จริงๆอย่าสุ่มเลยสุ่มสร้อยอ่ะมันโหดร้ายจริงๆอืม ก็มีอะไรอีกไหมอ๋อมีเรื่องของ อ่า layer เนาะ ภาคนี้ layer ดีตรงที่คุณสามารถที่จะ อ่า ของ high rank เป็นชุด layer เลย คุณแค่ craft ชุด high rank มา เสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นชุด layer เลย ไม่ต้องอะไรมาก ซึ่งผมว่าดี ผมชอบ นะ เออ ผมชอบ ซึ่งคุณสามารถปิดได้ด้วย เนี่ย คุณสามารถปิดเฉพาะส่วนได้ด้วย ดีมาก เนี่ยเห็นไหมเจ๋งเลย ซึ่งผมชอบมาก แต่เอ่อสิ่งที่ผม ไม่รู้ว่าผมหาไม่เจอหรือแม่งไม่มีนะ ก็คือ layer อาวุธ แม่งหงุดหงิดมาก คือผมใช้ใส่ชุดเนี่ย ผมใส่ชุดจินดาฮัทนะ ทั้งตัว แต่ถือดาบอาร์คเวล ก็คือผมอยาก layer เป็นดาบจินดาฮัทอ่ะ มันไม่มี ให้ layer อาวุธอ่ะ ผมแบบเซ็งอ่ะ เออทำไมไม่มี layer อาวุธอ่ะ เซ็งมากๆเลย อยากอยากมี layer อาวุธ ภาค Rise ยังมีเลยอ่ะ โอ้ เศร้าจัด อืม อันนี้ผมผมเศร้าจัด ถ้าเป็นไปได้ก็ก็อยากก็อยากให้มี อยากให้มี อยากให้มี layer อาวุธนะ ไม่รู้ผมหาไม่เจอเองหรือเปล่านะ ถ้าใครรู้ก็ มาบอกกันได้ละกันนะ มีอะไรอีกไหม แมว อ่ะ แมวเนี่ย ถ้าภาค World มันจะปรับ skill ได้ ภาคนี้แมวมันจะใช้ skill แบบ random วนๆเอา ก็คือจะมันมันจะไม่ได้แบบว่า เอ้ย คนเลือกใช้แต่ skill นี้ skill นี้นะ เพราะงั้นแมวเนี่ย คุณจะใส่ชุดอะไรให้มันเน้นน่ารักเน้นอะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะเออ ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าแมว skill ของแมวมันวนๆมั่วๆอยู่แล้ว มันไม่ได้เหมือนภาค World ที่แบบ เอ้ย เลือก heal เลือกเป่าแต่ buff เลือกอะไรงี้ อืม แมวนี่ไม่มีอะไรมาก ภาคนี้แมวมีตัวตนอยู่เพื่อบอกเราว่ามอนจะหนีแล้วอะไรเงี้ย เออ แค่นั้นเอง ที่เหลือไม่ไม่ได้มีอะไรเลย อืม มีอะไรให้บ่นให้นี่อีกไหม ที่อยากบ่น น่าจะเป็นแผนที่มั้ง ผมไม่ชอบแผนที่ภาคนี้เลย ระบบแผนที่นะครับ ผมว่าแม่งใช้งานยาก อืม แต่เรื่อง quest ผมชอบที่มัน save quest ได้ที่เราแบบว่าเออเคอออนมาเปิดแผนที่ดู แล้วก็เข้าไป save มอนเอาไว้เก็บเอาไว้ลงทีหลังอะไรเงี้ยผมชอบ อันนั้นนะผมว่าดีเลย best จัด อืม เออ เรื่องเนื้อเรื่องจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าอยากเล่นเนื้อเรื่องกับเพื่อนแม่งน่ารำคาญมาก เพราะฉะนั้น เออไปเล่นให้มันจบ แล้วค่อยมาเล่น end game ด้วยกันดีกว่า ตอนเล่นเนื้อเรื่องกับเพื่อนแม่งมันเหมือนภาค World อะครับ มันเล่นด้วยกันไม่ได้ มันต้องแบบ เอ้ยคอยคอยคอยออกคอยเข้าเข้าออกเข้าออกกันเรื่อยๆ ถ้าอยากเล่นเนื้อเรื่องด้วยกันน่ารำคาญมากครับ ไม่เหมือนตอนภาค Rise เนาะภาค Rise ไม่เล่นเนื้อเรื่องด้วยกันได้ คนก็งงว่าทำไมไม่ทำแบบนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ อืมก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ บ่น บ่นซะเยอะเออไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปน่าจะประมาณนี้โดยรวมเนี่ยอ่ะพูดรวมๆนะ อาจจะบ่นนู่นบ่นนี่นะเพราะว่าเล่นมาเยอะเล่นมาหลายภาคมันก็มีตัวเปรียบเทียบเยอะละกันแต่ว่ารวมๆเนี่ยผมว่าเกมสนุกครับ เกมสนุกมากๆถ้า คุณไม่ได้ติดเรื่อง performance ที่ไม่ไม่ค่อยดีอะนะแล้วอยากเล่นสนุกแล้วก็อยากเล่นกับเพื่อนเพราะว่ามัน cross platform ด้วยเล่นเอ่อคนเล่นเพย์เล่นกับคนเล่นคอมได้ แล้วก็เล่นกับคนเล่น Xbox ได้ เนี่ยขอแค่คุณออนไลน์ได้คุณเล่นด้วยกันได้หมดนะคุณแบบว่ามัน cross platform เล่นกับเพื่อนสนุกผมก็แนะนำนะถ้าเกิดคุณอยากจะหาเกมที่แบบ กินเวลาชีวิตแล้วก็เล่นกับเพื่อนสนุกมากๆนะผมก็แนะนำมากๆเลยมันเพราะมันสนุกจริงๆมันสนุกจริงๆช่วงเนื้อเรื่องเนี่ยเอาจริงๆนะน่าจะเป็นช่วงเนื้อเรื่องที่สนุกสุดของมอนฮันแล้วมั้งปกติมอนฮันช่วงช่วงเนื้อเรื่องมันจะ มันจะน่าเบื่อหน่อยๆครับแต่มอนมันยากกว่านี้นะแต่มันจะน่าเบื่อหน่อยๆตรงที่แบบเออมันก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ยังเออยังมีให้ติดตามนู่นนี่นั่นเนาะถึงจะน่ารำคาญหน่อยตอนที่มันเป็นแบบเดินชมนกชมไม้แล้วคุยเนื้อเรื่องกันนะเออมันอาจจะน่ารำคาญหน่อยแต่ผมว่า ไม่น่าเกลียดขนาดนั้นเออแล้วก็สนุกดีมีมอนมีเนื้อเรื่องให้ เสพสนุก อืม สิ่งที่อืมรวมๆอ่ะก็โดยรวมเลยออราวสนุกมากครับ ถ้าจะให้พูดจริงๆอ่ะสนุกมาก อืมไม่ค่อยอยากให้คะแนนเท่าไหร่เพราะว่าผมตีเป็นคะแนนไม่ถูกละกันอืมแต่อย่างที่บอกแหละครับว่าสนุกมาก สนุกจริงๆแนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ติดเรื่อง performance มากนะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะใช้การ์ดจอดีขนาดไหนผมเห็นคนใช้ห้าสิบน่ะมันก็มี performance ร่วงแบบคือเขาร้อยขึ้นน่ะแต่พอพอมันเหวี่ยงลงอ่ะไอช่วงที่มันเหวี่ยงลงอ่ะมันก็กระตุกครับ อืมเพราะฉะนั้น ก็ ก็อย่างที่บอกครับถ้าใครไม่ได้ติดเรื่อง performance ก็เอาเอาเลย ซื้อมาเล่นกับเพื่อนเลยสนุกจริงสนุกมาก โคตรสนุกอืม นะก็ประมาณนี้ละกันอืม อย่างที่บอกไม่อยากให้คลิปมันยาวมากแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรและนึกอะไรไม่ออกก็อาจจะตกลงตกหล่นบางอย่างไปก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับข้อหัวข้อไหนที่อาจจะไม่ได้หยิบมาพูดหรืออะไรมากนะ อืมก็ เอาเป็นว่ารวมๆผมก็แนะนำละกันนะอืมส่วนคนคอมไม่แรงเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคอมคุณจะรันไหวไหมมันเป็นเรื่องยากนะถ้าอยากลองให้ลอง run benchmark ดูว่า run ไหวว่า run ไหวไหมอย่างคอมผมเนี่ยมัน run benchmark ก็ไม่ได้ลื่นมากหรอกครับมันก็ได้สามสิบ เอฟ พี เอส ผมก็โอเคแค่นั้นมาเล่นเกมจริงก็ได้สามสิบ เอฟ พี เอส ก็โอเคผมก็เลยตามนั้นครับผมคอมผมไม่แรงเนาะอืมก็ประมาณนี้ละกันไม่อยากจะ บ่นอะไรแล้วอืมเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยละกันนะครับถ้าใครอยากดู gameplay ว่าคอมผมแม่ง run เป็นยังไงตอนเล่นก็ลองไปดูใน live ดูละเอาละกันนะเอออันนี้ก็เป็นแบบว่าลุกๆนั่งๆให้ดูละกันนะในคลิปนี้ สำหรับคนอยากเปิดฟังเพลินๆก็เท่านี้ละกันครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยละกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ